สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับไกด์เปี๊ยกพาเที่ยวนะครับวันนี้ผมมาที่ อำเภอปายนะฮะ ท่านจะเห็นอำเภอปาย ข้างบนนี้ที่ท่านเห็นก็คือเป็น พระพุทธรูปอ่ะ เขาเรียกพระพุทธโลกุตระมหามุนีนะฮะ ตั้งอยู่บน ยอดเขาเล็กของ อ่าวัดแม่เย็นอำเภอปายณตอนนี้เวลาที่ผมมาก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาที ท่านจะเห็น การเดินขึ้นมาบนยอดเขาเล็กๆตรงนี้นะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นของ อำเภอ เมืองปายเห็นไหมฮะ ท่านจะเห็นไหมฮะ จะเห็นความสวยงาม แล้วดูทางนะครับ ดูทางที่จะขึ้นมา สุดปลายตรงนู้นนะครับศาลาตรงนู้นเราเดินจากตรงนู้นขึ้นมานะฮะขึ้นมาถึงยอดตรงนี้ นะครับเห็นไหม สวยงามนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในจุดท่องเที่ยวยามเย็นของ อำเภอเมืองปายใครจะมาเที่ยวที่ปายยังไงต้องขึ้นมาตรงยอดเขา เขาเรียกว่า พระพุทธโลกุตระ มหามุนีณแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวชมกันตอนต่อไปนะครับสำหรับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน สวัสดีครับไกด์เปี๊ยก พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอปายครับผม เมื่อตอนเย็นๆผมพาท่านขึ้นไปตรง จุดสูงสุดของวัดแม่เย็นเพื่อดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับของอำเภอเมืองปายวันนี้พอประมาณสักหกโมงเย็นหลังจากเราทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็จะมาพาท่านไปเดินดู ตลาดนัดถนนคนเดินของอำเภอเมืองปายกันจะเปิดทุกวันครับแต่ว่าจะคลึกครื้นที่สุดก็ อยู่ที่ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับวันหยุดแล้วถ้ายิ่งอากาศเย็นประมาณปลายเดือนหรือมกราโอ้คนเดินยิ่งเยอะแล้วก็คนมาขายของยิ่งเยอะหลังโควิดมีอะไรดีๆเยอะครับที่เมืองปายตามผมไป นะครับสองข้างทางนะครับก็จะประดับประดาไปด้วย นะครับโคมไฟ ของเอ่อเขาเรียกว่าสืบสานอาณาจักรล้านนา สืบสานกันมาต่อยอดกันมาจนถึงยุคปัจจุบันก็จะแฝงโคมไฟสวยสด งดงามนะครับก็จะมีทั้งสีฟ้าสีเหลืองสีขาวสีชมพูสลับกันไปและสองข้างทางก็จะเป็นการขายของที่ระลึกนะครับ กว่ากูจะถึงปายเห็นไหมฮะก็จะมีเสื้อต่างๆเพราะว่าการมาถึงปายนี่แหละครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีหรือประมาณสามชั่วโมงนะครับ เราก็จะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่แล้วก็มาสู่อำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะผ่านโค้งทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสองโค้งด้วยกันนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นอาหารกินที่ขึ้นชื่อของอำเภอเมืองปายก็คือข้าวปุ๊กงาดำสูตรจีนยูนานนะฮะเขาก็จะเอาข้าวปุ๊กงาดำเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาปิ้งนะแม่ค้าทำให้ผมอันนึงดูว่าทำยังไงเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ข้าวปุ๊กงาดำนี้ทำยังไงเอามาหนึ่งชิ้นเนาะเราใช้ย่างประมาณกี่นาทีได้ครับ
ย่างประมาณสองนาทีค่ะ
ครับนี่ก็คือแม่ค้านะครับนี่เป็นชาวจีนยูนานลูกหลานชาวจีนยูนานนะครับแหมย่างประมาณสองนาทีนะครับจากก้อนแข็งๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามากินกันผมก็อยากกินแล้วเนี่ยน้ำลายไหลละ อาจะย่างนะครับใช้ไฟ
อืม
ถ่านเตานะครับเตาถ่าน นะพูดสลับกันอีกละค่อยๆย่างนะครับก็จะเกิดความร้อน ครับไม่แพงครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับยี่สิบบาทนะครับเป็นงาดำแท้ แล้วระหว่างรอนะครับผมก็จะพาท่านมาดูก็จะมีถั่วลายเสือนะครับงาขี้ม่อนคั่วก็มีนะฮะงาขี้ม่อนคั่วจะเป็นลักษณะนี้ฮะ แล้วก็จะมีอะโวคาโดนะฮะ ขายเป็นถ้วยนะครับถ้วยละยี่สิบบาทนะฮะนี่ก็จะอยู่ใน ต้นๆของถนนคนเดินปายนะครับผมเอ ตอนนี้แกได้ที่ละพองละเริ่มพองละ แบบนี้มันจะเริ่มเริ่มพองขึ้นมานะครับเรามาดูกรรมวิธีในการทำช่วงระหว่างรอนะครับผมก็จะถ่ายภาพจะมีฝรั่งฝรั่งนะครับมาเดิน เที่ยวอำเภอเมืองปาย นะครับเยอะแล้วก็ข้างบนตอนนี้ช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วทางอำเภอเมืองปายก็จะประดับประดาโคมไฟ นะครับ พิเศษ ขึ้น นะฮะเพื่อความสวยงามเป็นสัญลักษณ์ นะครับ ของให้ได้รับกลิ่นไอของอาณาจักรล้านนาเห็นไหมฮะเรากลับมาที่อ่าข้าวพุกงาดำอีกทีเริ่มพองแล้วเห็นไหมฮะมันจะเริ่มพองผมควันขึ้นมาขโมงเชียว น่าทานครับกลิ่นหอมเตะจมูกเลยเนี่ยจมูกผมเลือดออกเลยนะฮะ ว่าไปเรื่อย เห็นไหมฮะ มาเมืองปายต้องกินในนี้ครับข้าวพุกงาดำครับ อ่าอันนี้เป็นของขึ้นชื่อของ ชาวเมืองปายเลยครับจริงๆที่เชียงใหม่อะไรก็มีนะครับแต่มันมีความรู้สึกว่ากินที่นั่นไม่อร่อยเท่ากินที่นี่ฮะความรู้สึกส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัว อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้งากับน้ำตาลอ้อยค่ะ
ครับงากับน้ำตาลอ้อยโรยเข้าไปแล้วก็เอานมนะครับ
แล้วก็นมค่ะ
อ่าเสร็จแล้ว
แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้
อ่าใช้กรรไกรตัดนะครับอ่าพับก่อนนะฮะแล้วก็พับมา ปั๊บ บีนิดนึงแล้วก็ตัด อ่า โอ้โห ผมถ่ายดูนะครับแล้วก็เอาน้ำตาลกับน้ำตาลกับน้ำตาลอ้อยงากับน้ำตาลอ้อยโรยใส่เข้าไปอีกเขาเรียกว่าข้าวปุ๊กงาดำสูตรจีนยูนานของ อำเภอเมืองปายอยู่ในตลาดนัดถนนคนเดินทุกวันเรานี่เองนะครับ
เอาเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะรับไปทานกินนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเดินกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวข้างในมีอะไรเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ